ค่ะดิฉันนะคะภารดาสุภลักษณ์ค่ะเจ้าของกิจการหมูสะเต๊ะนายบอสนะคะทำกิจการนี้มาก็ร่วม ยี่สิบห้า ปี ขายหมูสะเต๊ะก็เริ่มมาตั้งแต่หมูสะเต๊ะไม้ละบาท ปัจจุบันนี้ก็ สี่ บาท ตอนนี้ วัตถุดิบมันก็ราคาขยับขึ้นก็เลยขยับขึ้นมาเป็น สี่บาทห้าสิบ ตอนนี้ก็ขายอยู่ตรงวินมอเตอร์ไซค์ตรงหอนาฬิกามวกเหล็กนะคะ ขายทุกเย็นยกเว้นวันอังคาร เวลาที่เราจะออกไปตั้งร้านก็ประมาณสี่โมงครึ่งประมาณสองทุ่มเราก็หมดแล้วค่ะส่วนมากนะคะ ลูกค้าก็จะซื้ออยู่ที่ชุดใหญ่ชุดหนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็มีชุดเล็กด้วยชุดละหกสิบบาท ลูกค้าทั่วไปก็จะเป็นลูกค้าประจำที่จะซื้อทุกวันทุกวันคนหนึ่งก็สองชุดสามชุดอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็มาได้ชิมแล้วติดใจก็จะสั่งไปเราก็จะแนะนำไปว่าเอาแบบอ่าย่างแล้วหรือจะเป็นแบบดิบไปก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีติดต่อขนส่งเพื่อส่งให้เขาค่ะ จุดเด่นของหมูสะเต๊ะเรานะคะ ก็อันนี้เป็นสูตรโบราณที่ทำมาตั้งแต่ รุ่นรุ่นพี่นะคะ ที่พี่เขาทำก็คือในการหมักของเราเนี่ย เราจะใช้กะทิ เราจะไม่ได้หมักแค่ส่วนปรุงทั่วไปเหมือนอย่างร้านอื่น เรามีส่วนผสมของกะทิไปด้วยทำให้หมูนุ่ม และจุดเด่นของเราคือหมูสะเต๊ะเราจะต้องมีมันเสียบตูดทุกไม้ค่ะ น้ำจิ้มของเรานี้ก็จะรสชาติจะเป็นอะไรที่กลมกล่อมคนไหนที่กินแล้วจะติดใจนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลในการหมักหมูเราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายยี่ห้อษฎาค่ะ ส่วนน้ำเชื่อมที่เราจะต้มเป็นน้ำอาจารย์นะคะ เราก็ใช้น้ำตาลทรายษฎาเหมือนกัน รสชาติอ่ะมันจะหวานพอดี คือไม่หวานจนเกินไป รสชาติมันจะเข้ากับหมูในการหมักนะคะ ทุกอย่างเลย ในน้ำอาจารย์ก็คือมันก็จะหวานพอดีไม่เป็นหวานจนแบบแล่มจนโดดเกินไป น้ำตาลษฎาเปลี่ยนแล้วหวานพอดี